ผู้ต้องสงสัยที่ชื่อฌิมี่ ตราโอเร่ จากคลิปสั้นก่อนหน้านี้ที่ฝั่งมิลานมีทั้งที่บอกปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้ฉลอง หลังจากนำลิเวอร์พูล 3-0 ตั้งแต่ช่วงพักครึ่งในเกมแชมเปี้ยนลีก คาฟูเป็นคนเดียวที่ยอมรับเรื่องนี้ขณะที่นักเตะรายอื่นๆ บอกว่าพวกเขาไม่ได้ฉลองและเครียดด้วยซ้ำ คุณเชื่อแบบไหน ถ้าวิเคราะห์แบบเป็นกลางใครเล่นบอลแล้วนำอยู่3ประตูการจะยิ้มแย้มหยอกล้อหรืออารมณ์ดีคงเป็นเรื่องปกติแต่ถึงกับร้องรำทำเพลงก็ฟังดูรีบร้อนและมากเกินไป คาฟูเป็นคนที่ยอมรับก็จริงแต่คำว่าฉลองของพวกเขาอาจจะเป็นแค่การผ่อนคลายเบาๆกับสถานการณ์ที่ได้เปรียบแต่ถ้าบอกว่าเครียดแบบที่นักเตะบางคนบอกก็น่าจะไม่จริงทั้งหมด แล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรหลักฐานทั้งหมด ระบุไปว่าตราโอเรนี่แหละคือคนเอาเรื่องดังกล่าวมาเล่าในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูล ทฤษฎีสมคบคิดเชื่อกันว่าตราโอเร่แค่พูดปลุกใจหลอกให้เพื่อนๆฮึดสู้และกลับมาเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดเท่านั้น บ้างก็ชูเลยว่าตราโอเร่นี่แหละคือจุดตั้งต้นผู้สร้างตำนานปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล แล้วความจริงล่ะไม่มีใครรู้แน่ชัด 100% แม้แต่ตัวตราโอเร่เอง อาการเหมือนกับคนเพิ่งประสบอุบัติเหตุทำให้เล่าเรื่องออกมาผิดจากความเป็นจริง แล้วถ้าเราลองใส่จิตวิญญาณนักสืบย้อนดูจะเห็นตัวแปรหนึ่ง และเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้เล่าว่าตราโอเร่คือคนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกแทนที่จะเป็นฟินแนน ตราโอเร่คือคนที่ได้รับคำสั่งจากราฟาแล้ว และเขาไปที่ห้องอาบน้ำอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นจุดที่ทำให้ตราโอเร่ได้ยินเสียง จากฝั่งห้องแต่งตัวฝั่งทีมเยือนโดยระยะแล้วไม่มีทางได้ยินเสียงจากห้องแต่งตัวฝั่งมิลานแต่ถ้าเป็นเสียงร้องเพลงจากแฟนบอลมิลานอาจจะพอเป็นไปได้หรือแม้แต่จากแฟนลิเวอร์พูลเอง มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของตราโอเร่เขาเคยยอมรับเวลาต่อมาว่าเป็นหนึ่งในคนที่ถอดใจตอนคุยกับเพื่อน1 ถึง 2 คนแปลว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่น้อยและคิดว่าครึ่งหลังพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้แพ้ยับเยินไปกว่านั้นเขาไม่น่าจะตั้งใจกูเรื่องขึ้น แต่ไม่ทันไรหลังจากทีมงานรับรู้การบาดเจ็บของฟินแนนตราโอเร่จึงถูกเรียกกลับมาเล่นในระบบหลัง 3 เฮ้ยเพื่อนห้องข้างๆมันเห็นแล้วว่ามันคิดว่าชนะแล้วเราสมมุติประโยคนี้ขึ้นมาและมันเป็นอาจจะบังเอิญที่ราฟาอยู่ตรงนั้นและเป็นคนรับไม้ต่อ ไม่ว่าจริงหรือไม่จริงนี่คือสิ่งที่นำมาปลุกใจสำหรับครึ่งหลังในเกมประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล ความจริงคือทั้งหมดไม่ทันพิจารณาด้วยซ้ำว่าห้องแต่งตัวทั้งสองทีมไม่ได้ใกล้กันด้วยซ้ำเว้นแต่ตราโอเร่วิ่งผิดฝั่งไปเข้าห้องแต่งตัวมิลาน อันนั้นถึงจะพอแถไปได้หรือมันอาจจะเป็นภาพมโนของเขาก่อนเดินเข้ามาระหว่างพักครึ่ง เสียงในสนามฟุตบอลดังมากอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปในห้องแต่งตัวนั้นเป็นไปได้แต่จะได้ยิน จากอีกฝั่งความเป็นจริงแทบเป็นไปไม่ได้เลยไม่อย่างนั้นคงดักฟังแท็กติกกันสนุกแล้ว แต่ใดๆก็ตามมันคือจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่จะเล่าขานไปเป็นตำนานที่แม้แต่ทุกวันนี้ตราโอเร่ก็ยังคงเชื่อและเล่าถึงเรื่องนี้ในแบบเดิมตลอดไป